อ่า ไม่เอาไม่
อุ้ยโอ้โห เป็นทางเงินปกตินะ
เอา เฮ้ย
เอ้า
อุ้ย
นาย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 
เอ้า
เอ้า
นาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อุ้ย
เฮ้ยใครเคาะประตู
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แต่มาตอนมืดอะคือแบบปีโอ้โห
เออ โหนายแล้วว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วเราได้กินจุกุ ไปเร็วไปล่าท้าผีกัน
ไปไปไป
ไปเร็ว
มันต้องไปซื้อธูปก่อนนะ
จริงเหรอเราต้องซื้อธูปไปไหว้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอะไรอีกอะ
อย่างเดียวอย่างเดียว
ผมจะไปสมัครเป็นตำรวจ
โอ้นายไม่ไปกับเราเหรอ
เขาบอกว่าเป็นตำรวจได้ชั่วโมงออนตั้ง10,000อ่ะ
ว้าว
ผมไปเป็นตำรวจสัก10 ชั่วโมงแต่ผมก็ได้100,000แล้ว
ฮะ
ก็จะบินแล้วจะไปจบตอนไหนอะ
นี่
อุ้ยอะไรเนี่ย
นี่เราต้องไปซื้อของก่อน
ตรงไหนอะ
ตรงนี้มั้ง
ซื้อธูปที่ร้านเนี่ยเหรอ มันมีเราต้องไปไหว้ผีเหรอ
ใช่ใช่มันมีอะไรนะขโมยสมบัติจากศพ แล้วก็ไหว้ศาลน่ะ
จริงเหรอเราอยากไปทำเฮ้ยอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเราแบบ เราเป็นหมอผีอะเราจะได้เป็นแบบหมอปลา
ผมเริ่มแย่ ผมเริ่มแย่บริเวณนี้
ใช่ใช่
เราแบบชอบเขามากๆเลย
มัน ซาวแม่งโคตรดัง
จะไปพังศาล
ผมแย่ผมแย่
โอ้เออ เออเอาจริงอยากทุบอย่างเดียวนะแต่ไม่อยากแบบว่าอ้วกอย่างนั้น
อ่ะแล้วพวกนายเข้าแบบเพิ่งเข้ามากันเลยเหรอ
ใช่เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งบินเข้ามา
ไม่เชื่อบินเข้ามามีรถแต่งขนาดนี้
เอ้า
Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah.
นายเป็นคนรวย
ไม่ทำชั่วโมงเดียว
ปลอมแปลงตัวมา ฮะจริงเหรอ
โอ้โหคนรวยพร้อมตัวมา พูดไปได้
อ่ะแล้วอาจารย์อ่ะ
เออเอ้ายังอยู่ปะ
ชื่อไม่รู้
อยู่
ยังอยู่ไหม อ๋อยังอยู่เหรอ่ะ
ยังอยู่
อ๋อมุดไปไหนอะในห้องเครื่องเหรอ
ใช่
ผมเกาะ นะ
เขาเกาะเบาะน่ะเขาเป็นเด็ก้เกาะเบาะ
โอ
ไปไหนเนี่ยกระสุนมีตั้ง12 นัดโอ้โหเถียงเลยเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ใต้รถจริงไปดีๆใต้อะไร
<laughs> มันมีงานอะไรให้ทำบ้างอะนอกจากนี้อะ ตัดกล้วยเหรอ
ไม่รู้ที่ไปทำมามี ที่ไปทำมีสามอย่างเองที่ไปลองทำมาเนี่ยมีไปไหว้ศาลกับอะไรนะหาของจากศพอะแล้วก็กล้วย
เราก็คงแล้วศพเขาพันแบบมัมมี่ไหมอะ
เราต้องตะเวน มันเป็นหลุม
ขอให้เราไปขุดหลุม
มันเป็นป้ายหลุมอะโอ้คุณหลุมก็เหนื่อยเกินเดี๋ยวรอดูเอาเดี๋ยวก็รู้
ทำไมมาอยู่ไกลจัง
บอกเลยว่าสะดุ้งยิ่งตอนกลางคืนแล้วด้วยเนี่ย
จริงเหรอโอ้โหดาวเต็มฟ้า
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธ
นึกว่าจะร้องเพลง
มุมกล้องน่าจะทำให้ทุกคนงง
ที่นี่อาวุธเข้ายังอ่ะ
น่าจะยังมั้งผมถามนายกเมืองเปิดไม่นานนะประมาณ10 วันนี้ พร้อมยังเอาไอ้นี่ก่อนนะไหว้ศาลก่อนนะ
โอเคเราต้องทำยังไงอะ
ก็เดี๋ยวเราเดินไปนี่ไงเห็นศาลไหม
ไม่เห็นมีสัตว์
ต้องกดใช้ไหมอ่ะ
อุ้ย
ไม่ต้องกดใช้เดินไปที่ศาลเลย
เหมือนบ้านนกบ้านนก
โอ้โหพูดไม่ได้บ้านนก หมดแล้วศรัทธา
จะปล่อยไหม
ลองไหว้ดูเดี๋ยวผีจะโผล่มา
จริงเหรอ แล้วทำยังไงอะ ไปตรงนู้นคนเดียวดีกว่า
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนัง
Sorry
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
กูหนีมาไหว้ศาลมึงยังตามมาเล่นมุกอีกเหรอเนี่ย
ตังสุตวา
ใช่
กาโม
ตะกาโม
ละเพปุตตังธนากาโม
นาเพพุตัง อะไรอะ
ละเพทนัง
ไม่พูด
กายะยายะ
ไม่เอาฉันจะไม่พูดฉันจะเปิดไฟเดี๋ยวนี้ถ้ามันต้องเก็บดวงวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงอะ
เทวนังปิยตังสุตวา กาโม ละเพปุตตังธนากาโม
เช็คแป๊บ โห40
ละเพทนัง
โอ้ เออ เชี่ย เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรปะเมื่อกี้เนี้ย มีคนยืนอยู่ข้างหน้า นายคนมีปีกอะ
ฮะ
เมื่อกี้เราเจอใครไม่รู้ด้วยอะ
นั่นแหละ
ใช่เหรอ
เจ้าที่เจ้าที่
อุ้ยเจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงจงแย่งซีนเท้าเอวี
นายดูคนนั้นเขาสวดดิเขาเต้นไปด้วยอะเขาบทไหนอะ
มันเข้าไง
นายต้องเดิน
เนี่ยเพื่อนหลังนี้ โอ้ยอีกแล้ว
โอ้
หลังนี้อ่ะบ้านผีสิง
ปกติมันมีไหมหรือเขาลงมอด
<laughs> ช่วยด้วย
นี่หว่า
ช่วยด้วยนายลงมาอย่าเพิ่งเข้าพร้อมกัน
เหรอมันได้เหรอ
เราต้องถือธูปเข้าไปอ่ะ
นายมันน่ากลัวมาก
ถือธูปเข้าไป
อ้าวนายต้องถือไม้
โอ้โหอะไรเนี่ย
นายไปก่อนดีนายเป็นผู้ชายอะ
ทางไหนอะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราก็เพิ่งเห็น
ขวาร้ายซ้ายดี
งั้น
ไป
เราตามนาย
โอ้โหขวาร้ายเราเลือกมาขวาด้วยนะ
ยังไม่มีอะไรหรอกเขายังไม่ได้อัญเชิญใครมา
แต่ที่เราถือนี่ก็อัญเชิญแล้วนะ
นาย นายนำเลยเราจะอยู่ข้างหลังเอง
เป็นผู้หญิงก็นำสิ
ไม่นายอะนะนายเข้าเปล่านะนายเข้าไปก่อนดิ
อุ้ยเหม็นมาก
นั้น
อุ้ยนี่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  ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
นาย
เข้าไปดู ได้ยินเสียงอะไรแตกไหม
เสียงอะไร
อะไรอะ
ไม่มันเป็นเสียงเหมือนจานแตก
เฮ้ย
เหมือนกระเบื้องอ่ะเหมือนกระเบื้องแตก
ผมไม่ได้ยินน่ะ
เฮ้ยได้ยินได้ยิน
มันเหมือนกระเบื้องแตก
จริงเหรอ
มันเหมือนกระเบื้องแตกจริงๆ
โอ้ใช่ใช่
เนี่ย
เฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอโทษนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ของจริงแล้วครับคุณผู้ชม คราวนี้อาจจะต้องพบเจอมวลสารพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
เดี๋ยวเราจะมาอัญเชิญดวงวิญญาณทูตผีทั้งหลายที่อยู่ที่นี่นะครับ ให้มาตรงบริเวณนี้นะฮะ
นายสวัสดี
ได้เลย อามี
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 กาฟื้
ครับ
แอร์ทิโชในชีกาโ
นายมันใช่ไหม
มันใช่เหรอ เดี๋ยวเฮ้ยถ้าเดี๋ยวรอยคนหนึ่งมาเราต้องขึ้นข้างบนแต่แค่ข้างล่างก็หลอนแล้วนะ
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยโอ้ย
ห้องเรียนเหรอ
ใช่
หรือว่าประวัติของที่นี่คือโรงเรียนร้างโอ้นายแล้วว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วเราได้กินตุปุ
เดี๋ยวแต่เราได้ยินเสียงโทรศัพท์ใครเข้าเปล่า
ไม่มี
ใช่เหรอ
อ้าว
แล้วเสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
ไม่ใช่ของเรา
โอ้ยดูห้องนี้ดิ
วินายเสร็จกระเบื้องหล่นด้วยอ่ะ
ที่เราได้ยินเปล่า
เออ
กระเบื้องแตกจริง
โอ้ใช่ใช่
โอ้ใครเขาจ่ายตังค์ช่างไม่ครบวะ
เฮ้ยเฮียอะไรนาย
ไม่
จะบอกว่ามีกระจกด้วยดูดิ
อย่านายอย่าพูดแบบนี้
กำลังจะบอกว่าหลอนหน้าตัวเอง
ใจแป้วเลย
ทำไมเธอเกี้ยวกาดอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราตกใจอะนายนายอย่าทำแบบนี้
มันมีห้องไหนเฮ้ยครบแล้วปะครบแล้วไหมดูหมดแล้วดูหมดแล้ว
ใช่
ตู้น้ำไม่กดได้ไหม
ไอแต่บ้านหลังนี้สะอาดนะเนี่ย
บ้านล้าง
โอเคเลยอุ้ย
เป็นทางเดินปกตินะ
เฮ้ย
อุ้ย
นาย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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยใครเคาะประตู
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอามาดิไอเดียนึกว่าผี
ใคร
ใครเนี่ย
เรามาได้ไง
เดี๋ยวใครอ่ะใครอ่ะ
ผมเป็นหมอผีครับผมมาปราบผี
นายแต่เรารู้สึกว่าเขาแปลกๆอ่ะเขามันมีอุ้ย
อุ้ย
ชิบหายละ
หายแล้วมึงเอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้โห
ไม่ต้องสวดไม่ต้องสวด
ไม่ต้องสวดหรอมั้ง
ไม่ต้องสวดไม่ต้องสวดแล้ว
บอกไงวะเนี่ย
มาดิมาดิมีทูบนะมาดิ
เอาทูบจี้เหรอนายจะเอาทูบจี้
วิ่งเขานำไปไหน
เอาให้หมอผีน้ำดิ
น้ำดิหมอผี
หมอผีน้ำดี
อุ้ยอุ้ยใครเคาะ
ก็บังประตูจะนำไงวะหน้า
ใครเคาะใครเคาะ
นายเคาะเหรอ
ไม่ ไม่มีใครขอไม่มีใครขอ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้เมื่อกี้เห็นนะมาดู
อะไรอะไหน
ดูนี่ดิ
อะไรอะ
เฮ้ยมันเป็นซากคน
ไหน
ฮะ
อุ้ยเออ
เห็นตรงพื้นไหม
เออเออที่พื้นนายดูที่พื้น
มันคือซากคน
อย่าเหยียบเราไม่อยากเหยียบเราไม่อยากเหยียบ
เห็นซากคนไหมตรงพื้นอ่ะ
เนี่ยหัวกะโหลกกับมือเนี่ย
ไม่ใช่หัวกะโหลกหัวคนเลย
ฝ่ามือ เออฝ่ามือกับน่องไก่
หิวปะเนี่ย
ผมไม่ได้พูดครับผมไม่ได้พูดครับ
ขอโทษหนูขอโทษหนูไม่รู้ไม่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 ขอโทษ
เอาไปเลยครับมาเอาไปเลยครับ อย่าบอกนะว่าสองคนนี้เป็น
แต่ว่า
คราวนี้แขกรับเชิญคนใหม่อาจจะต้องพบต้องเจอกับมวลสารพลังงานบางอย่าง ภายในบ้านหลังนี้แน่นอนครับ
ไม่นะ
ไม่
เป็นเกย์
คือตอนนั้นอะตอนนั้นที่เรากำลังดูเพดานอยู่มันไม่มีใครไม่ใช่เหรอ
สองคนนี้ตกมาจากหลุมเพดานเลยแต่มาตอนมืดอะคือแบบพี่โอ้โห
มีใคร
โอ้ โอเค โอเคเลย โอเคเลย ไปกดอุ้ย ห้องอะไร
เดี๋ยวคนโอ้โหเบียดเบียดกันลดน้ำหนักมากนะตัวอ้วน
ว้าว
มีห้องนี้
นายจะเข้านายก็เข้าดิเรากลัว
เดี๋ยว ตอนแรก 5 โมงตอนนี้3 ทุ่ม
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ไม่เคยไปโดนเก้าอี้ไหมด้านในสุดอ่ะ
ไม่มี
อ้าวไอ้เหี้ยกูไปดีกว่าละไม่อยู่แล้ว
เอาเฮ้ยหมอผีเดี๋ยว
เอาหมอต้องอยู่ดีหมอ
อ้าวชิบหายหมอไม่อยู่แล้วกูจะอยู่ทำไมวะเนี่ย
โอเคทุกคนวันนี้ก็ อย่างที่เห็นว่าเราทำอะไรไปบ้างก็ <sighs> วันนี้เราก็ได้เข้าใจความรู้สึกของ หมอผีและเรามีการไปไหว้ศาลพระภูมิที่เหมือนบ้านนก <laughs> ก็นั่นแหละ แล้วอันสุดท้ายเราก็ไป อะไรนะไปบ้านผีสิงซึ่ง อย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนนี้เขายังไม่มีการเอาระบบผี เข้ามาแต่มีแบบมีแค่บ้านมาก่อนซึ่งแค่บ้านเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็น่ากลัวแล้วสำหรับเราเพราะจริงๆแล้วเราเป็นคนที่กลัวผี ใช่ไม่ชอบผีมากแบบกลัวมากไม่ดูหนังผีเลยทุกชนิด อะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนที่เขาไม่กลัวผีเขาก็อาจจะว่าเออไม่กลัวมันเฉยๆแต่เรากลัวไงโอเคไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาทำอะไรก็ มารอดูกันเนาะโอเคไปละค่ะบ๊ายบาย